ชาวเน็ตวิจารณ์ยับหลังมีแม่โพสต์เครียด ลูกอยู่ป หนึ่ง ผลการเรียนตก ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีคุณแม่รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความว่าขอกำลังใจค่ะ เกรดกลางเทอมลูกแม่ผิดหวังมาก แปลว่า final ต้องทำได้อีก สี่สิบห้า ต่อ ห้าสิบ ถึงจะได้เกรด สี่ น้องชอบอ้างว่าเรียนอิงแล้วปวดหัว เราเลยให้น้องได้ สามจุดแปด ขึ้นไปเพื่อเอาทุน ควรจะทำยังไงให้เขาพยายามกว่านี้คะ โดยในภาพแสดงให้เห็นใบเกรดของลูก ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีทุกวิชา และครูที่ปรึกษายังเขียนว่า ผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี ตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้ว ก็ได้มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบอย่างมาก เพราะหลายคนมองว่าเด็กเพิ่งจะอยู่ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อายุไม่กี่ขวบ ต้องมาเจอความคาดหวังจากแม่ เช่น มีแม่แบบนี้ คุณหาเงินเตรียมพาลูกไปโรงพยาบาลจิตเวชเลยเถอะ กดดันเยอะๆเข้าไป รู้ตัวอีกทีลูกป่วยแล้ว แต่แม่แบบนี้ไม่มีทางสำนึกว่าเหตุเกิดจากตัวเองแน่ๆ สงสารเด็กมาก แม่ถึงกับใช้คำว่าผิดหวังเลย แล้วไม่มองคะแนนวิชาอื่น คณิต สี่สิบหกต่อห้าสิบ นี่น้องอย่างเก่งเลยนะ แล้ววิชาอื่นนี่ดีหมดเลย น้องเพิ่งจะป หนึ่ง เอง เป็นวัยที่เราอย่าเพิ่งไปกดดันเขามากเลย เข้าใจว่าภาษาสำคัญ แต่ต้องดูด้วยว่าที่บ้านได้สร้างบรรยากาศให้น้องมีความสนใจ หรืออยากเข้าใจภาษามากขึ้นไหม จะหวังจากโรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้ พอกลับบ้านก็ลืมไง ไม่ได้ใช้บ่อยก็ลืมอีก เพราะไม่ใช่ภาษาแม่ ปล่อยเขาจอยกับชีวิตเขาไปเถอะ ถ้าแม่ไม่มีปัญญาหาเงินเตรียมด้านการศึกษาให้ลูก ก็ไม่ควรทำลูกออกมานะคะ เป็นต้น